ซื้อโอ้โหสามสิบดูดิตัวละสิบห้าบาทเลยนะ ตัวละสิบห้าบาท ตัวละสิบห้าบาทเลยนะครับเนี่ย เก็บไว้นี่นะ เก็บผู้ผู้ เห็นอยู่ผมในถ้วยผู้ อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้ ถูกใจเลยเบิ้ง ดีให้ก่อน โอ้ปลาทูเละว่ะเอเอ้ย เอ๊ะ ปลาทูมันคือเละแบบนี้วะ ปลาทูเก่าเนี่ยแบบนี้ เอาก้างออกให้ก่อน เออ เนาะ ยันก้างคาคอเนี่ย ตัวใหญ่ไปเริ่มเลยนะ มึงก็ยังมากินกลางอยู่เบิ้ง มึงมากลางหมดเลยนี่เอาซะ กูยังมันแทงท้องมึงเฉยๆเดี๋ยวกลาง มึงบอกกลางให้ โอ้ไว้มันกินแล้วเดี๋ยว อ๋อกิน อืม ชอบแล้วทีนี้ชอบ ไอ้อ้วนเอ้ย ท้องออกเลย ตกลงมันท้อง มันอ้วนหรือมันมันได้มีมันมันมีลูกวะ <laughs> ตกลงจะมีลูกหรือจะมีหรือมันอ้วน ยอดวิวไม่ขึ้นเลยนะ ถ้าซื้อที่สมุทรสาครนะ สิบเข่งร้อย สิบเข่งร้อย เข่งละสองตัวสิบเข่งร้อยนะ ถ้าซื้อแบบนี้โอ้โห ตัวละสิบห้าบาท
จะบอกว่าเอาไปแมวเนาะเขาเอาแบบเลย
<laughs> มันมีอยู่สองแผงพอดีว่าแม่น อืม ได้กินเลยนะนี่ กินดีกว่ากูอีก อิ่มแน่วันนี้ดู ดูท้องมันเลย
ว่ากินข้าวอยู่
มึงมาอยู่ถูกที่ถูกทางจริงๆนะมึงนะ ในใจไม่ชอบแมวอยู่แล้วแต่มันมาแบบทำหน้าสงสารมากเลยนะ มาดู เลยเลี้ยงมันไว้เลย น่ะอิ่มละ เสร็จแล้ว ไม่หมดไม่เลิกดูแล้วเนี่ย ไม่หมดไม่เลิก <coughs> ไม่ต้องมองกินเลย อาหารเม็ดไม่ค่อยกินเลยนะ อ่า เริ่มเริ่ม เริ่มอิ่มแล้วนะ กินให้หมดอย่าให้มันเหลือ เออ เลี้ยงไว้กำจัดแมว มันมา พวกกัดของพวกลังพวกอะไรนะครับนี่ เลี้ยงเลยเลี้ยงไว้ ถูกใจไปแล้ว